เช้าวันใหม่
สนับสนุนโดย โอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า
มาคำพบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตา
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีครั บสวัสดีบอย
เจ๊
สวัสดีเต้น
โอ้ยังตื่นกันไหว
โอ้ยตื่นเช้าแต่วันนี้แปลกที่แปลกทางมากเพราะมากันที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยฮะ
นี่เมื่อคืนนอนที่ไหนอะ
นอนที่บ้าน
แล้วเจ๊อะเจ๊อะได้ตรงไหน
เจ๊ก็นอนที่บ้าน
นอนสิงอยู่ใต้ต้นไม้แถวนี้
บ้านเจ๊อยู่ใกล้ศูนย์วัฒนธรรมเลย
เหรอ
ใช่
เป็นต้นโพอ่ะ
อ๋อไปรดน้ำเอามาโทษนะครับก็รู้ก่อนไก่ขันครับ
เมามันยกของ
ตกมันบันเทิงวันนี้มานอกสถานที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเพราะว่าเป็นวันสำคัญของเราใช่ไหมแต่ก่อนอื่นส่ง เอส เอ็ม เอส มาสี่ตองหนึ่งตองสามแสดงความคิดเห็นกันได้
ใช่นะครับแล้วก็วันนี้แน่นอนว่าคนที่ส่งมาในลำดับที่สิบสี่กับสามสิบยังได้สมุดจดสวยๆที่เราเคยแจกกัน
เนี่ยที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเฮ้ยโต๊ะหาย
เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วเป็นสมุด
ออกมาข้างนอกโต๊ะอยู่นู่น
อ๋อเหรออ๋อ
เป็นสมุด
อ๋อ
สวยงามเราแจกแต่ว่าเดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยหลังจากประมาณสักกลางๆเดือนเป็นต้นไปจะแจกเป็นเสื้อเสื้อเป็นเสื้อที่เราร่วมกับโอสถสภานะในคอนเซปต์เพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าเนี่ยนะฮะ
อ่า
ถูกต้อง
จะทำเสื้อมาให้เจ๊แหม่มแล้วก็มีไซส์ช้างอย่างเต้และไซส์สวยแบบบอยด้วย
อ่า
ทุกคนมีโอกาสจะได้หมดเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ช้างก็มีหุ่นอย่างนี้ก็มีหุ่นสวยๆอีฉันก็มี
แม่หุ่นหุ่นอย่างนี้คืออะไรคะหุ่น
นะฮะ
หุ่น
ละฮะ
ธรรมธรรมชาติหุ่นแบบไม่ไม่พรีเมียมอ่ะ
นี่จริงๆหุ่นแบบนี้เนี่ยอดอาหารมาสักระยะแล้วเพราะว่าเย็นนี้จะต้องร่วมเดินพรมม่วงของเรา
เจ๊ชุดเจ๊เป็นยังไง
ไม่ได้ โอ้โหอลังการรู้ไหมคะอีฉันเองเตรียมมาสี่ชุดนะคะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็กะว่าเดินหนึ่งนะคะ
มีมีชุด
ชุดเดิน
รดน้ำศพ
ไม่ไม่
ชุดรดน้ำศพ
ลมไม่มี
ชุดสวดคืนแรก
งานมงคล
อ๋อไม่ใช่
เออ
ไปหนึ่งเที่ยวหนึ่งชุดกลับหนึ่งเที่ยวนั่งหนึ่งชุด
อ่า เจ๊จะเดินกลับไปไหน
ฮะ
เดินไปก็เข้ามาเลยจะเดินกลับ
มาเดินไปเที่ยวเดียวมันก็ไม่ธรรมดาต้องเดินกลับด้วยอีกหนึ่งชุดเดี๋ยวใช้ชุดไม่คุ้มไง
เดินกลับอ่ะ
ไม่ไม่มีคนสัมภาษณ์ไงนางก็เลยกลัว
อ๋อ เดินไปแล้วก็กลับ
เดินโชว์ไปอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะไม่มีใครสัมภาษณ์ไม่มีคนสนใจ
ไม่แต่รับรองว่าวันนี้ดาราแต่ละคนนะศิลปินดารามากันเต็มหมด
อ่า กลับ
อะดูอย่างเวทีข้างหลังนี่เจ้าหน้าที่เช้าขนาดนี้เจ้าหน้าที่เริ่มมาปุ๊กปักปุ๊กปักเตรียมงานนะ
อืม
นางยังไม่ได้นอนเมื่อคืนน่ะ
จริงๆมันเสร็จแล้วนะนี่มาเก็บ้รายละเอียดครั้งสุดท้ายงวด
โอ
ใช่
สุดท้ายค่ะดูค่ะว่ามีเม็ดทรายอยู่ในร่องพื้นหรือเปล่า
ละเอียดขนาดนั้นเนาะ
ละเอียดมากทำงาน
แสงสีรีเฟกเด็กเสิร์ฟเราพร้อมหมด
อ่า
โอ้ฉันชอบเด็กเสิร์ฟมากเลยอ่ะ
เด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟเสิร์ฟน้ำเจ
ฉันชอบตรงเด็กเสิร์ฟมากเลยอ่ะเออเออ
ใช่ อาหารการกินมาครบนะคะ
เออ
เออ
ข้างนอกเนี่ยนะคะมีเหมือนงานเทกระจาดเลยค่ะมีร้านมาออกให้เต็มที่เลยค่ะไม่รู้ว่าเจ๊แหม่มจะอยู่กับผู้ชายข้างในหรือจะไปดูอาหารข้างนอก
อ่า เออ
ก็คงจะอยู่อาหารกันข้างนอกดีกว่านะฮะ
นี่
อยู่กับเด็กๆเสิร์ฟฉันว่าเป็นทางของฉันมากมากกว่านะฮะ
ปีนี้ขอบอกว่าความพร้อมเนี่ยนอกจากรางวัลเราจะมีสิบสามรางวัลแล้วใช่ไหมมีรางวัลประเภทขวัญใจมหาชนอันนี้ก็ต้องลุ้นกันใช่ไหม
อาเจ๊เชียร์ใคร
อ่า
โอ้โห
เก้าคนนับไม่ถ้วน
บอยปกรณ์
อ่า
อ่า
ณเดชน์
อ่าบี้
อ่า
บี้ก็เชียร์
อ่าน้องคชา
คชาก็มี
แต่แต่อันนี้
น้องคชาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมายืนคุยกับเรา
เออ
เออใช่คือบี้ก็เชียร์แต่อยากแบบ แต่ในมุมเรานะ
เออ
บี้ได้มาเยอะเราอยากเปลี่ยนบ้างแต่ว่าไม่แน่ใจแล้วของแบบนี้มันคือมา
เจ๊ไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเขาใช้วิธีการโหวตด้วยใช้วิธีการทำโพลจากนิด้าและใช้
อ่า อ่า
โอ้
วิธีการโหวตผ่านเว็บไซต์อสมท เอ็มคอท ดอท เน็ตเพราะฉะนั้นเพิ่งปิดโหวตเมื่อเที่ยงคือเจ๊ไม่มีสิทธิ์จ้ะ
เพิ่งปิดโหวตไปเมื่อเที่ยงคืนเนี่ย
จบ
อืมใช่ปะล่ะ
เพราะฉะนั้นฉันลุ้นได้อย่างเดียวแต่ไม่มี
ทำไม
ลุ้นว่า
สิทธิ์ลุ้นว่าใครอยากที่อยากได้จะเป็นใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอ
เออใช
อใช่ปะล่ะ
่
นะครับแสงสีเราก็เตรียมไว้พร้อมนะครับโชว์นี่พูดถึงโชว์ดีกว่า
เออเออ
ปีนี้คนพูดถึงโชว์เยอะมาก
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวก่อนฉันฉันมาหลายปีมากเลยนะแล้วฉันชอบโชว์เปิดมากคือทุกครั้งที่เวลาโชว์เปิดฉันจะแบบตั้งหน้าตั้งตาดูมากเลยเห็นบอกปีนี้นิวจิ๋วเหรอ
มีมีห้าโชว์ เออ เออ โชว์เปิดนี่ หลายคน
เป็นเพลงด้วยหัวใจใช่ไหม
หลายคนรู้ว่าไม่รู้ชื่อเพลงว่าด้วยหัวใจร้องท่อนคือล้านถ้อยค
โอ้
เอาไว้
ำ
พี่คะ
เป็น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 เพลงสตริงไม่ใช่
ยังน้อยไป
พี่คะ
เป็นเพลงลูกทุ่ง
เอาเหรอ
เอาไปลงเบียร์สปทเลยครับ ขอเชิญลงเบียร์สปทเลยนะฮะ
หากจะใช้
เอาพอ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 เดี๋ยวคนไม่มางาน
เออ
ใครใครร้อง
ปีแรกเนี่ยนะฮะเราให้น้องแก้มพอลงเวทีเดอะสตาร์มาแก้มร้องเลย
อ่า
เออ
แล้วก็ไล่เรียงกันมาจนปีที่แล้วเป็นพี่มิ้นท์มาริวัน
เออ
อืม
น้องอ๊อฟปองศักดิ์ก็เคยร้อง
ฮะ
อ่า
และปีนี้เรามอบหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ให้กับน้องนิวน้องจิ๋วซึ่งเป็นสองคนซึ่งเพิ่งได้รางวัลเมื่อปีที่แล้วคือนักร้องและก็ศิลปินกลุ่มแห่งปี
แม่เจ้า
นิวจิ๋วเจ๊เพลงเขาไม่รักไม่ต้องร้องไง
อืม ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาตีกับโอ้โห
อุ้ย
เจ๊ เจ๊
เจ๊ปะ
ขอโทษนะเล่นใหญ่แล้วแต่เช้า เจ็บ
ทำอะไรสงสารสงสารร่างบ้าง
เจ็บมือ
แต่แต่ขอขออีกทีได้ไหม
ไม่ได้แล้วเขาต้องท่าใหญ่ๆ
ไม่ไหวแล้วนะ
อย่าทำอย่าทำ
เออ
เออ
อ่ะอันนี้โชว์แรกอันนี้โชว์แรกอ่ะโชว์สองโชว์สอง
สงสารนิวจิ๋วเขา อ่า โชว์ที่สองเนี่ยเป็นโชว์ที่อลังการเมื่อกี้เห็นซ้อม
อ่า อ่า
ซึ่งดูแล้วก็ขนลุกขนพองเหมือนกันเพราะว่าน้องโตแล้วก็น้องเกลน้องโตนี่ก็จะเปียโนมาพร้อมเปียโน
ฮะ
ห้า
เออ
น้องเกลก็ดิ้ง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 เขาก็จะมา
อูคูเลเล่
cover cover อะไร cover เพลงที่เขาชิงรางวัลเพลงแห่งปี
คือเพลงแห่งปี
อุ้ยมาห้าเพลงเลยเหรอ
สมมติอะสมมติบอดี้สแลมสมมติว่าบิ๊กแอสเป็น
ใช่เพลง
เออ
ร็อกร็อกแต่คราวนี้จะมาเป็นเปียโน
อืม นะ
หรือออฟปองศักดิ์ซึ่งเป็นแบบโอ้โหโหยหวนคราวนี้จะมาเป็นอะคูเลเล่กิ้ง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 อย่าง
หรือ
เอาตายแล้ว
เงี้ยเออ
ภูมิแพ้กรุงเทพเสียงพี่ป้างใช่ไหม
ก็จะมากิ้ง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 เหมือนกันใช่ไหมเออเออ
อ่ะก็มากิ้ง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 อย่างนี้
จะมาฟรุ้งฟริ้งบนเวทีอย่างเงี้ย
เออลดลดลดเออ
เอออันนี้ก็ดีเหมือนกันอ่ะโชว์สาม
โชว์สามนี่ก็เป็นโชว์ที่เราตั้งใจมากเพราะเราชวนคนที่ไม่น่าจะโคจรมาเจอกันมาเจอกัน
เออ ใครเจ๊แหม่มกับพี่ชอต
ว่าแล้ว
พูดจาไม่สุภาพนะคะ
เจ๊แหม่มกับพี่ชอตจะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดอยู่ในใจแต่ไม่คิดว่าจะกล้าพูดออกมานะ
อุ้ยผมกล้าหมดแหละ
วสินฉันว่าสักวันหนึ่งนะพี่ชอจะมาตบปากแก
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
แกพาดพิงเขาทุกวัน
เดี๋ยวประเด็นประเด็นคือมานางมาหรือเปล่ากันนี่
ก็ทำไมอ่ะ ไม่รู้
เหรอเหรอ
ทำไมถ้ามา
ถ้ามาเหรอก็เดินสวยๆจ้า
เอออ่ะใคร
เดินไปทำไม
ฮะ
เดินไปทำไม
เดินมันก็เดินผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สวัสดีค่ะพี่ชออย่างนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อ่ะทำไมใครโคจร
ลูกไม้ใต้ต้นค่ะพี่ขา
โคจรมาจากคือลูกไม้ใต้ต้นวัน
อ่า
อืม
นี้เราชวนลูกๆคนดังซึ่งเป็นนักร้องระดับตำนานถ้าในวงการเรียกเทพเป็นเจ้าของเพลงอมตะมหาอภินิรันดร์การ
อืม โอ้โห
อ่าเรา
ชลินนันทนาครเหรอ
ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นลูกของพี่ตู่
เออ
น้อง
น้อง
อืม
เพลง
เพลงมาประชันกับน้องเพลงลูกของพี่เสือ
โอ้
พี่เสือธนพล
อ๋อ
อ่าแล้วมาประชันกับปันปันลูกของพี่แหวนอ๋อแล้วก็มาประชันลูกคนสวยซึ่งเป็นแฟนน้องโดมปกรณ์ลำ
เออ โอ้ เมทัล
เมทัล
โอ้
ของลูก
พี่หลัง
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 ล็อกเคสตรา
ออเคสตรา
อ๋อ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นสี่ลูกมาเจอกันลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆ
อ่า
อู้สองลูก
นี่
และเมื่อกี้
ฉันก็จุกแล้วนะคะ
เมื่อกี้อีฉันเห็นนะคะดิฉันนั่งดูอยู่ห่างการร้องเพลง
ลำ
เออฮะ
นางร้องบนเวทีไปปุ๊บคุณแม่นะพี่ตู่นะคะมานั่งดูซ้อมเมื่อวานนี้
อ่า
น้ำตาไหลลินค่ะน้องบอยไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะพี่จะอยู่บนเวทีนั้นด้วย
นี่
โอ้ตายเลิศ
แล้วรุ่น แล้วคือคนสมัยใหม่อาจจะดูบนเวทีแต่ตอนซ้อมเนี่ยถ้าเจ๊มาอยู่ตอนที่ซ้อมเนี่ยนะเจ๊จะดูคนข้างล่างเวทีเพราะอะไรรู้ไหมพี่ตู่นันทิดาเมาส์มอยอยู่กับ เนี่ย
พี่เสือ
เออพี่เสือ
เมาส์มอยอยู่กับพี่หลัง
คือหมายว่า
เมาส์มอยอยู่กับพี่หลังล็อกเคสตรา
ออเคสตรา
คือพวกศิลปินรุ่นพี่ๆใหญ่ๆเขาก็ไม่เคยโอกาสได้เจอกันใช่ไหม
มาก็เมาส์กัน
ก็วันนี้นะคะเพิ่งเพิ่งทราบเป็นครั้งแรกค่ะว่าพี่หลังออเคสตราเคยจีบนันทิดาแก้วบัวสายค่ะเออนางมาเมาส์ให้ฉันฟังตรงนี้จริงๆน้องบอยรู้ไหมนะเขาเคยจีบพี่
เฮ้ย ถามจริงๆ
เหรอ นี่เลยเหรอ
เป็นความลับสิบห้าปียี่สิบปีที่ไม่ถูกเปิดเผย
ไม่ ไม่
อ่า
มาดามตู่นางรักสบายนางไม่ชอบวิ่ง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 สมัยก่อนไง
ไปแล้วพี่เสือธนพลก็มาใช่ไหมมาดูลูกซ้อมวัน
อืม
เออ
ซ้อมมาวันรันมันวันวันซ้อมบนเวทีจริง
ครับ
เออ
ก็มาเจอพี่เสือ
อืม
พี่เสือมาเจอกับพี่ตู่พี่ตู่ก็บอกเสือเราไม่เจอกันสิบห้าปีเองนะคะ
เออ
อืม
โอ้โห
นานมากแต่ตอนนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์นะครับของโชว์ลูกไม้ใต้ต้นไปฟัง
โอ้แต่น่ารักตอนนี้อืม
เออ
เสียงแบบว่าบุพการีและลูกๆบุพการีดีไหม
ได้ได้
ว่าสิเธอไปเก็บเสียงมาเมื่อกี้
ผู้ ผู้ผู้มีผู้มีคุณอุปการต่อวงการเพลงไทยที่มารวมตัวกันไว้เชิญครับ
อ๋อ
สำหรับหนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าของหนูเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ข้างเวทีก็แบบว่าสั่นๆเลย
ใช่ ก็งานใหญ่เนาะเวทีใหญ่ด้วย
ใช่
ก็เหมือนเรามาร้องเพลงของคุณแม่แล้วคุณแม่ก็จะช่วยเราแนะนำได้ที่สุดว่าตรงนี้ มีตรงไหนบกพร่องบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออกดดันนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าต้นฉบับเขาก็ทำมาดีทั้งนั้นเลยเนาะ
บอกตรงเราปลื้มเพราะว่าเรายังมาพูดกันอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมแบบลูกๆของเรามาอยู่ในวัยที่ไล่เลี่ยกันนะ
การนั่งดูที่เขาซ้อมมันรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลอะฮะคือแบบมันมันปลื้มที่แบบเห็นเขาร้องเพลงของเราแล้วก็มีภาพประกอบแล้วมันทำให้รู้สึกว่า มันปลื้มฮะแล้วก็
ขอบคุณทุกคนแล้วก็ พูดไม่ถูกครับว่าดีใจมากครับที่ได้เจอกันอีก
ต้องบอกว่ารุ่นเจ๊ทั้งนั้นเลยที่ฟังเสียงสัมภาษณ์เป็นไง
แหมเราก็โตมากับศิลปินท่านเหล่านี้
ไม่เจ๊แหม่มเราถึงที่บอกไงว่าเป็นอภิมหาอมตะนิรันดร์การที่เจ้าของเพลงอย่างเงี้ยแต่ละเพลงอย่างเงี้ยรักเจอประเทศไทยรักคงยังไม่พอแล้วก็พี่แหวนแล้วก็พี่ตู่คน
เรามีเราอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ย รุ่นเจ๊แหม่มรุ่นที่แบบ ที่ตีนกาเยอะแล้วเนี่ยนะมาฟังเวอร์ชั่นลูกๆเขาร้องกันดีกว่า
คือเราเราต้องบอกแบบนี้นะว่าเวทีนี้เนี่ยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะพยายามที่จะคิดคอนเซปต์ต่างๆให้มันดูหลากหลายให้มันดูมีความน่าสนใจโดยอย่างโชว์อย่างเงี้ยเราพยายามให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างแม่กับลูก
มันได้
พ่อกับลูก
ความอบอุ่นในครอบครัวไปด้วย
คือมันไม่ใช่แค่สักแต่ประกาศประกาศมาบางเวทีประกาศห้าสิบ หกสิบรางวัลอย่างเงี้ยใช่ไหม
อะไรคุณไปว่าใครอีกแล้วเนี่ย
ไม่
พอคุณพูดถึงเรื่องของตัวเองมั้ง
แต่เรามีแค่สิบสามรางวัลไงเต้เราก็จะบอกว่าเป็นรางวัลที่น้อยแต่กรุบกริบสิบสามรางวัลใช้เวลาแจกสามชั่วโมงใช่ไหม
อันนี้
ถือว่าเร็วมากนะ
เพราะว่าแต่ละรางวัลเนี่ย
นะ
เราให้พื้นที่ในการที่จะให้คนเนี่ยพูดคือบางรางวัลเวทีเนี่ยสองชั่วโมงสี่สิบรางวัลแต่เราเนี่ย สิบสาม รางวัลสามชั่วโมง
อืม
อ่ะอันนี้ผ่านไปสามโชว์และยังเหลืออีกสองโชว์เพราะปีนี้เรามีมีห้าโชว์นะครับก็เป็นโชว์ที่ครบสิบปีของเดอะสตาร์เขาเพราะฉะนั้นเขาจัดมาเต็มเกือบยี่สิบชีวิตทั้งแชมป์และคนที่คุณคิดถึงเนี่ยหลับตา
อืม ฮะ
ใครล่ะ
นึกถึงใครใครคิดถึงใครอ่ะ
ใครคิดถึงไม่เห็นคิดถึงใครเลย
โตโน่มาไหม
ไม่มามาไหม
ไม่รู้ถ้าโตโน่มาแตงโมก็มานะ
ก็มาสิ
แต่ฉันอยากดูอสรพิษ
เขาจะปล่อยไว้อยู่บ้าน
ผมว่า
อสรพิษมาไหมฉันอยากรู้
ไม่รู้เหมือนกันนี่ไง
ก็นี่ไงยืนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แก๊งอสรพิษ
อ๋อแก๊งอสรพิษอ๋ออ๋อ
แก๊งอสรพิษ
ไอเรื่องเจ๊มีพิษสงนะรู้อยู่แล
เอ้
ว
อ
โอ้
แก๊งอสรพิษไอ้ที่มีน้องฤทธิ์
อะอย่างนี้
น่ะน้องการ
น้องโตเออน้องการ
เดอะสตาร์เขาก็จะมาเนี่ยเป็นธีมสิบปีของเขา ten year of love อะไรของเขาโชว์เดอะสตาร์เนี่ยใช่ไหมอ่ะเดอะสตาร์ช่วยขายของให้หน่อยวันนี้ไม่มาเดอะสตาร์เขาจะเป็น
อ๋อ อ๋อ อ่ะ
ten year of love เพราะฉะนั้นเนี่ย
มาวันนี้นะมาแต่เช้านี้ไม่มา
เออเช้านี้ไม่มาแต่
อืมอืม
เออ
เอ เอฟ เนี่ยมาเดี๋ยวได้พูดคุยช่วงหน้า
เอ เอฟ เดี๋ยวฉันปลุกคชากับปลุกน้องปอเนี่ยตั้งแต่บนเตียงเลย
เขาตื่นเช้าอยู่แล้ว
เหรอเดี๋ยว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 บนเตียงเนี่ย
คุณน้องตื่นเดี๋ยวนี้นะฮะ
คุณวิธีปลุกคุณทำไง
โทรศัพท์ไปไง
อ๋อโทรศัพท์ไป
น้องเขาอยู่บนเตียง
ผมก็
อ้าวฉันพูดอะไรผิด
นึกว่าไปปลุกถึงเตียง
ไม่ฉันก็เข้าใจว่าเธอเอาหางไปฟาดเขานะตื่นมาบนเตียง
ถ้าถ้าลองฉันไปยืนในในห้องนอนใกล้ๆเตียงนอนเขานะคะแฟนคลับก็คงจะเอาทุเรียนนะคะมาให้ฉันนะคะ
อ่า อันนี้พูดส่วน part โชว์นะครับแต่ย้ำกันสักนิดนึงเย็นนี้เนี่ยเราถ่ายทอดกันตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแต่จริงๆงานที่ศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยเราเริ่มกันตั้งแต่บ่ายสามโมงคือสื่อมวลชนพี่น้องก็ลงทะเบียนแฟนคลับที่มีบัตรอันนี้ต้องย้ำเลยนะคนที่ถือบัตรไว้ในมือเนี่ยให้พกไว้ในส่วนที่ลับที่สุดของร่างกาย
ฮะ
คืออย่าได้ไปวางลืมที่ใดเด็ดขาด
มันยิ่งกว่าทองที่พัทลุงอีก
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ไปถ่ายเอกสารสีแล้วก็เอามาเข้างานไง
โอ้
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมานะครับเวลาประมาณบ่ายสามโมงตรง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คืออย่างนี้คุณผู้ชมไม่ว่าจะได้บัตร
ฮะ
วี ไอ พี บัตรซุปเปอร์ วี ไอ พี บัตรข้างนอกข้างในชั้นสองชั้นสามแล้วก็แล้วแต่ย้ำเลยว่าทั้งหมดเนี่ยเวลากำหนดการในบัตรเนี่ยมันคืออันเก่าที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่วันนี้เมื่อสถานการณ์มันมีการเปลี่ยนแปลงเราจะเริ่มงานเร็วขึ้นสองชั่วโมงขั้นบวกสองหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่มาถึงอ้าวทำไมมันโล่งเก็บของเก็บเวทีกันหมด
อ่า อ่า ครับ มาสามโมง เออ
จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะอ๋อ
แล้ว ไม่รู้ไม่ได้เพราะว่าเขาเลิกกันแล้วนะคะเขาเร็วขึ้นสองชั่วโมง
ไหนไม่รู้ไม่ได้แบบนิวจิ๋วได้ไหม
ไม่รู้ไม่ไม่ได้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 เพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วก็อย่าลืมสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีบัตรเนี่ยก็คือนั่งเฝ้าหน้าจอรอ
ไม่ได้นะอ๋อเหรออ๋อ อ่า
เอช ดี ได้เลย
อ่าแต่
ใช่
เห็นชัดกันทุกอนู
ส่วน
ใช่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเราชวนน้องปอเราชวนน้องคชามาเมาส์เช้าแบบนี้เลยปลุกแงะมาจากเตียงเลยค่ะ
อ่า นี่เจ๊ซ้อมก่อนกระปิดกระปอยซ้อมก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเจอตัวจริง
ทำเป็นไหม
โสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอย
ไม่อันนี้ไม่เหมือนเดี๋ยวให้ต้นฉบับมาสอนเดี๋ยวช่วงหน้าให้ต้นฉบับมาสอนนะฮะพักโฆษณาแป๊บเดียวฮะ
เหมือนป่ะ
ตกมันส์บันเทิง
อ่ะกลับสู่ช่วงที่สองตกมันบันเทิงนะครับรู้ก่อนไก่ขันเมามันกันยกโขลงนะครับตอนนี้มีแขกพิเศษใช่ไหมเจ๊
ใช่แล้วเป็นน้องที่น่ารักมากแล้วก็เรียกว่ามาซ้อมกันแบบว่าโอ้โหเพื่องานใหญ่ของเราเลย
ไม่ คือปอดูตื่นอะแต่คชา
ครับ
เอาหมอนไหมฮะ
เช้าอยู่
มันเช้าอยู่ไงพี่
น้องคชาทำฉันสงบไปด้วย
ทำไมล่ะ
เพราะว่าถ้า feel นี้ตอนนี้ก็อาจจะยืนบิณฑบาตอยู่ ถ้าย้อนไปเนี่ยนะฮะ
กลับวัดล้างบาทแล้ว
นี่คชาเอาถามก่อนอันนี้คือ เอ เอฟ นี่เป็นแค่สองคนจากเกือบยี่สิบคนที่มาโชว์บนเวทีใน Entertain Award ปีนี้
ถูกต้องครับผม
จากหลังจากศึกมานี่คชานี่งานแรกๆเลยไหมโชว์ใหญ่
นี่งานแรกครับ
เหรอ
ใช่
เอ่อยังต้องสำรวมอยู่ไหมฮะตอนโชว์เนี่ย
ก็ยังมีติดติดมาบ้างฮะ
ฉันยังไม่กล้าเข้าใกล้เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะเป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่
โธ่
สีกาเหรอฉันมโนไงไม่ใช่ไม่กล้าเข้าใกล้กลัวแฟนคลับเขาจะโกรธเคือง
จับได้ไหมจับได้แต่แตะแตะ
จับได้เขาก็ไม่ได้ว่าเนื้อนุ่มชา
นี่นี่แล้วตอนสื่อสารกับแฟนคลับตอนในฮอเนี่ยบอกนิดนึงนะอย่าอย่าหลุดนะเดี๋ยวกลัวแบบว่าหลุดว่าก็สวัสดีญาติโยม
ไม่ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่า เอ เอฟ มีโชว์พิเศษคือปีนี้ก็สิบปี เอ เอฟ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ปอกชายเป็นตัวแทนเพื่อนๆบอกหน่อยแล้วกันความพิเศษบนโชว์นี้
เดี๋ยวก่อนไม่เพื่อนไหมฮะ
เพื่อนๆ
ตุ้ยเกียรติกมลนี่ลุง
ไม่ใช่
<laughs>
บอกคนดูนะ
ดูหน่อย
ก็โชว์คือมันจะมีหลากหลายรูปแบบมากมีทั้งโชว์ของ winner ที่รวมกันมาทุกรุ่นเลยครับผมแล้วก็จะมีเป็นคู่จิ้นคู่จิ้นของแต่ละซีซั่นที่แบบเด็ดๆอย่างเช่นเต๋าคชาอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วปอรับปอจิ้นกับใคร
ของไม่มีครับไม่มีใครเอา
ฉันเห็นฉันเห็น
เหรอ
มีเหรอเมื่อกี้
มันต้องมีไหมอ่ะมันต้องมี
กับพี่ตุ้ยเกียรติกมลควงกันออกมา
เป็นเป็นเพลงโชว์พลังเสียงครับผม
โชว์เสียงเต็มเลย
เสียงแบบเสียง
แต่ท่าแต่ท่าเขาได้ใจมากเลยไอเพลงใหม่เนี่ย
อะไรนะ
อะไรนะลองสิลองสิ
โสดกระปิบกระปอย
เออโสดกระปิบกระปอย
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยเดี๋ยวเข้านี้เลยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาใจใหญ่
ฉันอยากเป็นคู่จิ้นมากเลย
สอนเจ๊กระปิบกระปอยบ้าง
เจ๊รุ่นนี้รุ่นนี้กระปิบกระปอยไม่ไหวรุ่นนี้ไหลออกมาเลยใช่ไหมล่ะอ่านไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่รุ่นนี้แบบว่าหูรุ่นไม่ค่อยดีรุ่นนี้ต้องยอมรับ
เราพูดถึงเรื่อง
ยี่สิบคนเนี่ยแบ่งเพลงกันยังไง
ก็ก็แบ่งกันยากเหมือนกันตอนแรกก็คือมันหลายคนมากเลยเราเราอยากให้มันแบบยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวนานๆครั้งจะได้มารวม
ไม่แต่พร้อมหน้าพร้อมตานะเห็นแล้วอบอุ่นเพราะว่าตั้งแต่หนึ่งสองจนถึงไล่มาถึงสิบอะมีทั้ง winner มีทั้งคู่จิ้นอย่างเงี้ยและอย่างน้องคชาเขาก็มีคู่จิ้นของเขารับรองว่าเดินออกมาแล้วอ้าอย่างนี้เลย
ตอนซ้อมฉันยังแอบคิดว่าอุ้ยแต่แล้วฉันจำได้ฉันดูปีนี้จะมีอารมณ์แบบนี้ตลอดเวลาเลย
อารมณ์ชอบ
ไง
ก็จะมี
นักล่าฝัน
มีนักล่าฝันที่เราต้องร้องกันแน่ๆอยู่แล้ว
แล้วก็จะมีแต่ละส่วนก็คือจะมีเพลงที่เป็นแนวของแต่ละคนครับอย่างพี่นัททิวถังเบียร์ก็จะเป็นแนวเต้นๆของผมก็เพลงสนุกอะไรเงี้ยบางคนก็จะมาพี่ซานิพี่ต้นพี่นัทก็จะโชว์พลังเสียงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
นี่คือหนึ่ง
สนใจพี่พี่ถังเอาแล้วไหมฮะ
ถังอะไร
ถังลี่
บ้าแล้วเหลืองเลยน่าเกลียดจริงคชาถามตรงๆเลยคือเพิ่งสึกออกมาจากผ้าเหลืองเนี่ยลีลากังวลไหมแบบว่าคือ step มันย้อนกลับไปเท่าก่อนบวชไหมล่ะ
มันมันมันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะที่ผมก็แบบตอนนี้ก็กำลังปรับตัวอยู่เหมือนกัน
นี่คืออยู่บนเวทีแล้วมองลงไปหรือปลงหรือเปล่า
ไม่ไม่ขนาดนั้น
จะไปบวชรอบสองอะไรอย่างงี้ไหม
ยังไม่ขนาดนั้นแต่เราพอออกมาปั๊บ
เขาจะบวชรอบสองได้ยังไงแฟนคลับรอกันถล่มทลายเพราะว่าโหวตให้เป็นผู้เข้าชิงหนึ่งในเก้าขวัญใจมหาชนปีนี้
ครับ
ตอนนี้แฟนเขาเยอะจริงๆ
จริง
งานไหนงานนั้นนะคนเนี้ย
แอบลุ้น
แน่นมาก
อาหารเหลือมาให้พี่บ้างก็ได้นะ
ว้ายไม่ใช่พี่
ลุ้นไหมลุ้นไหม
เอาจริงๆผมผมไม่ลุ้นนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทุกปีอะถ้ามีชื่อเราเข้าชิงแค่มีชื่อเราเข้าชิงแค่นั้นผมผมสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกพอใจมากแล้ว
ดูดีจังเลยอ่ะ
จริง
ไม่เขาเธอต้องเข้าใจว่า
ไปดูไปดูผู้เข้าชิงก่อน
เขาต้องประชันกับรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยณเดชน์อย่างเงี้ยบอยปกรณ์
เจมส์จิอย่างนี้
โอ้จริงป่ะ
ไม่แต่ฐานแฟนคลับของพวกเราเยอะอยู่แล้ว
ใช่เพราะแฟนคลับพี่คชานี่พรุ่งนี้นะเดี๋ยวรอดูป้ายเขียวๆนะครับ
ใช่แฟนคลับคชาเยอะไงฉันจะบอกว่าเอาขนมมาแบ่งพี่บ้างเพราะว่าเนี่ยเนี่ยเวลาเป็นพระเนี่ยรับรองว่าอาหารเต็มวัดอ่ะ
โอ้ยกินดีกว่าอยู่บ้านอีก
เอาให้ปอปออ้อนข้ามปีเลยเผื่อปีหน้าเข้าติดหนึ่งในเก้า
โอ้ไม่เป็นไรมาร่วมงานก็ดีใจแล้ว
เอาเหรอเหรอเหรอแหมไม่หวังมั้งเหรอ
ผมก็เรายังห่างไกลครับผมเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
แต่ว่าคืนนี้นะทั้งสองคนก็ยังอยู่กับเราแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอ เอฟ ก็มากันกับหนึ่งหนึ่งในห้าโชว์ของปีนี้
ถือว่าเป็นโชว์ใหญ่
เป็นโชว์ใหญ่มากแล้วก็เห็นตอนซ้อมกันแล้วคึกคักมากอยากให้คุณผู้ชมรอชมสองทุ่มครึ่งคืนนี้กับการประกาศผลรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award ปีนี้
แล้วเดี๋ยวพอเจ็ดโมงครึ่งรายการเราจบนี้ก็ไปซ้อมกันต่อส่วนเราก็หาที่นอนกันแล้วแหละนะไม่ไหวจริงๆนะครับ
เจ๊แหม่มก็นอนอยู่แถวนี้เลยไม่ไปไหน
ตรงนี้เหรอ
แนะนำนิดนึงนะเวลาน้องน้องคนนี้เต้นโอเคแล้วล่ะแต่น้องคนนี้อาจจะยังมีติดติดอะไรกลัวๆเขาเรียกอะไรกังวลอยู่
ต้องทำไงอ่ะ
ก็ต้องรัดๆนิดนึงนะ
อะไร
อย่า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 ต้องต้องใส่นิดนึงนะอย่าลืมอย่าลืมตัวนะ
ใส่แล้วกางเกงในอ่ะ
สมัยเด็กพี่เคยบวชแล้วพี่ลืม
อ๋อ
พอออกมาปุ๊บพี่ไม่ใส่กางเกงในไง
เมาตลอดเมาตลอด
อ่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็คืนนี้ห้ามพลาดนะติดตามการถ่ายทอดผ่านทางโมเดิร์นไนน์ทีวีถ้าอยากชมหนังหน้าปอกับคชาแบบชัดๆเนี่ยต้อง เอ็ม คอท ช่อง สามสิบ
ใช่ครับ
เพราะถ่ายทอดแบบ
นะ
Full เอช ดี โปรแกรมยักษ์โปรแกรมแรกของอสมท
ใช่ต้องดูผ่าน set top box นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้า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 ละลาอุราชื่นช่ำเช้ามาก็พบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตาพวกเราเฮฮากับตกมันบันเทิงรวมความสนุกเรื่องราวแปลกๆ